นี้นะคะ พี่เป็นเสื้อค่ะ ตัวเนี้ยเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยนะ งานนะคะ พี่ข้างหน้านะพี่ จะเป็นลูกจะเป็นงานปักนะพี่งานปักทั้งหมดเลยค่ะ พี่ไม่ใช่งานสกรีนลายสวยมากๆเลย งานเป็นคอปกนะคะ พี่และตรงบ่าตรงนี้นะคะ พี่แต่งลูกไม้นะ มีซับในให้อย่างดีตรงลูกไม้นะคะ พี่ ส่วนกระดุมนะคะ พี่เป็นกระดุมมุกค่ะ สีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงเลยทุกเม็ดนะ แขนนะคะ พี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะ งานปักสวยๆแบบนี้ลายสวยมากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดนะ ผ้าไม่มีซับในนะคะ จะมีซับในแค่ตรงบ่าตรงลูกไม้ตรงนี้นะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้วค่ะ พี่ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะ ตัวนี้เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย จริงๆ จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้นะคะ พี่ปกติทรง 25 บอกเลยลูกค้าตัวเนี้ยพี่คุ้มมากๆเลย วันนี้ขอจัดโปรให้นะพี่สำหรับงานตัวนี้ปักสวยๆแบบนี้เลย ให้โปรแค่ 239 เท่านั้นค่ะ กับงานตัวนี้นะลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ สีบานเย็นนะ พี่สวยๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆเลย 239 เท่านั้น อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ พี่สีบานเย็นค่ะ สีต่อไปพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีม่วงนะคะ พี่เป็นม่วงอ่อนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ดูงานนะ เป็นงานปักทั้งหมดเลย ลายสวยมากๆเลย 239 เท่านั้นสีม่วงนะคะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ดีๆนะ ตัวนี้จะเรียกเขียวอมฟ้านะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วค่ะลินินผสมฝ้าย 239 เท่านั้น เขียวอมฟ้านะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ถ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเรียกเขียวอมฟ้า พี่ดูดีๆนะ สีฟ้าจะเป็นตัวนี้นะคะ เขียวอมฟ้าเป็นตัวนี้ค่ะ พี่ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่ตัวนี้นะ มีส้มเดียวนะ ขอเรียกส้มชานะคะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่เป็นโอรสอ่อนแบบนี้นะคะ สีต่อไปค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ พี่ดูงานปักนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะลินินผสมฝ้ายปักสวยๆแบบนี้เลยให้ 239 พอ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สีกรมนะ สวยๆแบบนี้เลย สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะ พี่เสื้อลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะให้โปรแค่239เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายนะเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะงานสวยมากๆเลยลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างดีนะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วหนูให้โปรแค่239เท่านั้นสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะพี่ลายสวยมากๆเลยลูกค้าเก็บได้เก็บเลย คุ้มมากๆงานตัวนี้สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ดูเนื้องานปักนะสวยมากๆเลย สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ตัวนี้เป็นสีกรมนะ ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้นะพี่ดูงานปักสวยๆแบบนี้ลายสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะเก็บได้เก็บเลย สีนี้จะเป็นสีส้มชานะคะพี่ตัวนี้นะส้มชาค่ะมีส้มเดียวนะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่ตัวนี้นะสีฟ้านะคะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วค่ะพี่เขียวอมฟ้านะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีม่วงนะลูกค้าเป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆเลยใส่ได้ตลอดเลยและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่ลายปักสวยมากๆเลยลินินผสมฝ้ายอย่างดี239เท่านั้นค่ะพี่